พูดถึงความรวยทุกคนก็อยากรวยทั้งนั้น แต่รวยแบบฟ้าผ่ามีไหมมีครับ รวยจากฟ้าไงครับ ขอพรจากเทพเจ้าแห่งโชคลาภขอทุกครั้งได้เงินทุกที สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ พูดถึงความรวยทุกคนก็อยากรวยทั้งนั้น แต่รวยแบบฟ้าผ่ามีไหมมีครับ รวยจากฟ้าไงครับ ขอพรจากเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่ท่านเสด็จมาจากฟากฟ้า คนจีนหรือคนไม่จีนก็ตามแต่รอคอยปีหนึ่งขอไหว้ครั้งเดียวแล้วเอาผลเลยครับ นะเขาเรียกว่าต้อนรับเทพเจ้าผมไม่ต้องบอกวิธีมากคุณอาจจะรู้แล้วแต่ว่าหนึ่ง ปีนี้ท่านเสด็จมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แปลว่าคุณต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลาเที่ยงคืนเป้ง ท่านเสด็จมา ให้คุณจุดธูปแปดดอก ปักเรียนเชิญท่าน นะ แล้วพร้อมกับถวายของที่คุณเตรียมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเจข้าวสวยหรือของที่คุณพร้อมจะถวายท่าน ถวายให้เลย นะครับอย่าเพิ่งขออะไรจนกระทั่งถวายของเสร็จแล้ว บอกท่านว่าคุณจะ ทำงานอะไรบ้างเป็นงานใหญ่ต้องการเงินแบบไหนแบบไหนคุยท่าน คุยท่านอย่างดีแล้วก็ เคล็ดลับสำคัญที่สุดตรงนี้หลายคนละเลยแล้วก้าวผ่านไปปล่อยให้ธูป มอดลงหน้าบ้านไม่ใช่ครับ คุณก่อนที่จะธูปมอดมอดลง ให้คุณยกกระถางธูปขึ้นมาบัดนี้เวลาพร้อมแล้ว ขอเชิญเทพเจ้าแห่งโชคลาภพร้อมด้วยเงินทองมากมาย เข้าสู่บ้านข้าพเจ้าณบัดนี้คุณก็หันพับไป เข้าประตูบ้านเลยครับ เดินเข้าประตูบ้านบอกซ้ายและขวาบอกเทพเจ้าแห่งโชคลาภบอก เทพประตูที่เฝ้าอยู่หน้าประตูเปิดทางให้เทพเจ้าแห่งโชคลาภนำเงินทองเข้าไปในบ้านด้วยแล้วคุณถือกระถางธูปเดินไปทั่วบ้านพูดแต่ความดีตรงโต๊ะนี้ก็มีเงินมีทองห้องนอนก็มีเงินมีทองอ่าห้องรับแขกก็มีแขกนำเงินทองมาให้ทั้งหมด แล้วไม่เข้าห้องน้ำ นำเข้าไปทั่วบ้านแล้วสุดท้ายเอาธูปไปปักไว้ในกระถางเจ้าที่ภายในบ้านฝากเงินทองไว้ที่เจ้าที่ ขอทุกครั้งได้เงินทุกที ปักธูปเสร็จใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ไปไม่หยิบไม้กวาดกวาดบ้านเลย แล้วคุณจะมีโชคเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เซ็งลี่ห่อห่อโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ